สวัสดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology อี พี นี้นำเสนอดวงประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ดวงดาวยกย้ายราศีในเดือนนี้จะสัมพันธ์กับคุณอย่างไรไปรับฟังกันเลย ในวันที่สองและยี่สิบเจ็ดสิงหาดาวศุกร์โคจรเสิร์ชสองภพราศี สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีธนูสำหรับดาวพระศุกร์นะคะ ในเดือนนี้โคจรเดินเร็วค่ะ โคจรถึงสองภพนะคะ ก็คือภพสุภะและภพกัมมะค่ะแต่ว่าภพสุภะเนี่ยจะอยู่นานกว่านั่นเองนะคะ ก็เลยจะส่งอิทธิพลถึงเรื่องของคำว่าสุภะนี่แหละนะคะ ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์สุภะเนี่ยแปลว่าเรื่องของความเจริญหรือชื่อเสียงของคุณ และแปลว่าเจ้านายหรือผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ ดาวพระศุกร์ดวงนี้นะคะ มาจากภพเรือนอริและลาภะนะคะ ซึ่งก็จะมีเรือนที่เสียและดีนั่นเองนะคะ แสดงว่ามันมีเรื่องของปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วก็จะเกิดคุณได้นะคะมันเป็นเหมือนว่าคุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าพูดถึงคำว่าสุภะเนี่ยแปลว่าเรื่องของความเจริญหรือความมีชื่อเสียงของเรานะคะ ก็จะเป็นช่วงเดือนที่คุณอาจจะเข้าไปเจอเรื่องของปัญหา ปัญหาเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมาจากนะคะภพอรินี่แหละนะคะ ซึ่งมีดาวที่สัมพันธ์กันกับดาวศุกร์คือเลขสามดาวอังคารนะคะลอยอยู่นะคะ ศุกร์อังคารเขาเป็นดาวคู่มิตรกันนะคะ เลยมันเหมือนว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างมาจากภพปุตตะ ก็คือลูกน้องหรือว่าลูกค้าของคุณนะคะ เลยทำให้มันเกิดกระทบกับเรื่องของความเจริญของคุณหรือชื่อเสียงของคุณ เช่น บางทีนะคะ ลูกค้าคุณช่วงนี้เขาอาจจะเกิดปัญหาเพราะว่าตัวลูกค้าตกอริค่ะ เขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างทำให้ไม่สามารถให้งานเราก็ได้นะคะ เลยเกิดเป็นผลกระทบเป็นโดมิโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเขาอาจจะเป็นศัตรูกันกับเราในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เลยอาจจะกระทบกับเรื่องของชื่อเสียงของคุณก็ได้นะคะ ทีนี้ดาวศุกร์อะค่ะ ท่านสัมพันธ์กับดาวอังคารเลขสาม แล้วก็ยังสัมพันธ์กับดาวราหูและดาวเสาร์เลขแปดและเลขเจ็ดอีกด้วยนะคะ ซึ่งกลุ่มดาวเนี่ยนะคะ อย่างราหูถือว่าโอเคนะคะ ก็เลยเหมือนว่าใช่ปัญหามันเกิดขึ้นนะคะ คุณก็ได้มีการ brainstorm กันนะคะ อาจจะเป็นการ brainstorm กันในองค์กรนะคะว่าเราจะวางแผนรับมือนะกับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี้ยจะทำยังไงกันดีนะคะ แต่ว่าปัญหาเนี้ยก็ถือว่าอาจจะทำให้เกิดความตึงเครียดได้นะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ก็เจอดาวเสาร์ ซึ่งพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยมาจากภพการเงินเลยอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะต้องแก้ปัญหาด้วยการใช้เงิน หรือมันอาจจะมีเรื่องของแบบการเสียเงินนะคะ จากการที่ลูกค้าเนี่ยเทเรานะคะ หรือว่าลูกค้าเบี้ยวเราก็ได้นะคะ หรือว่าพอลูกค้าไม่ใช้บริการของเราก็เลยกระทบกระเทือนกันไปหมดนะคะ ก็เป็นเรื่องของการเสียเงินเสียทองเลยทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มองว่าความเครียดเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้รุนแรงสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าดาวเสาร์โคจรเดินถอยหลังไว้ว่าอิทธิพลของความทุกข์คือดาวเสาร์เนี่ยมันก็จะน้อยนะ สมมติว่าคุณจะจ่ายเนี่ยก็อาจจะจ่ายแบบไม่ได้มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเวลามันเครียดเนี่ยคุณก็ปล่อยวางได้นะ คุณก็พยายามแบบปรึกษา คนในองค์กรนะคะ คนในครอบครัวว่าเออเราจะกำลังจะทำยังไงดีนะคะ มันก็เลยบรรเทาเรื่องของความทุกข์ใจไปได้ ทีนี้ภพสุภะเนี่ยยังเป็นตัวแทนของเรื่องผู้ใหญ่นะคะ ถ้าในที่ทำงานก็คือแทนเจ้านายนะคะ หรือว่าคนที่เขามี ศักยภาพเหนือกว่าเราอ่ะ บางคนเป็นเจ้าของกิจการก็จะเป็นคู่ค้าใครที่แบบเป็นคนสำคัญในธุรกิจของคุณนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นในครอบครัวก็จะแทนคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่า ญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือนั่นเองนะคะ ซึ่งมันเหมือนว่ามันมีเรื่องของปัญหาเข้ามานะคะ ปัญหานี้ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้านายก็อาจจะ นายมีปัญหานะคะ เกิดขึ้น เช่น อาจจะทะเลาะกับลูกน้อง ทะเลาะกับลูกค้า หรือติดขัดเรื่องของปัญหาหนี้สิน บางทีก็อาจจะค่อนข้างกังวลนะคะ ว่าเอ๊ะเอาไงดีจะมีเงินจ่ายไหมนะคะ จะมีเงินจ่ายไหมงวดนี้นะคะ หรือว่านายจะแบบผ่านไปได้ไหมกับปัญหากับลูกค้ารายนี้ หรือกับลูกน้องก็ไม่ค่อยเชื่อฟังนะคะ หรือเรื่องของแบบสังคมรอบด้านก็อาจจะแอนตี้นายเราก็ได้นะ ซึ่งนายเราเนี่ยอาจจะเป็นนายใหม่ก็ได้นะ เพราะว่าสุภะก็คือเจ้านายเนี่ยอยู่ในจุดมรณะอยู่ตอนนี้นะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในองค์กร พอนายใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าวิธีแบบการวางตัวของนายเราเนี่ยจะเข้ากันกับทุกๆคนได้ไหมนะคะ ซึ่งนายเราเนี่ยก็อาจจะตั้งตนเป็นศัตรูกับเราก็ได้ หรือตั้งตนเป็นมิตรกันกับเราก็ได้ หรือเราอาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจ ว่าเราจะเข้ากันกับนายได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกห่วงหรือกังวลนะคะ กับเรื่องนายของเรานั่นเองนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะ ก็จะเป็นไปได้ต้องระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอรินะคะ ก็คือโรคนะคะ มาอยู่ที่ภพสุภะนะคะ มีเรื่องของปัญหาเรื่องของสุขภาพได้ง่ายในช่วงนี้นะคะ การเดินเหินนะคะ การแบบว่ากินอยู่ของท่านนะคะ ก็จะต้องแบบดูแลให้ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ดวงนี้นะคะ เจอดาวเสาร์บางทีแบบดื้อไงผู้ใหญ่อะนะคะ ดื้อให้ทำอะไรก็ไม่ทำนะคะ ตรวจสุขภาพก็ไม่ไป กินอะไรก็ไม่กิน ให้ออกกำลังกายก็ไม่ออก อะไรอย่างเงี้ย เลยทำให้เรารู้สึกห่วงหรือกังวลกับปัญหาเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้านได้ ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยก็จะอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็จะโคจรมาอยู่ในภพการงานค่ะ ในวันที่ สิบสาม สิงหาดาวเกตย้ายเป็นมหาอุดมากุมลัคนา สำหรับคนธนูนะคะ ดาวเกตดวงนี้นะคะ จะโคจรมากุมลัคนาแล้วมีอิทธิพลไปอีก สอง เดือนนะคะ ซึ่งดาวเกตนะคะ ท่านอยู่ตรงไหนก็จะช่วยตรงนั้นนะคะ แสดงว่าท่านอาจจะมาช่วยตัวคุณนะคะ ในเรื่องของปัญหาต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แล้วดาวเกตดวงนี้ที่เข้ามาค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบการช่วยแบบอย่างยิ่งยวดแล้วกันนะคะ เพราะว่าเกตเป็นมหาอุดเป็นเทพองค์แบบชั้นสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีแบบเรากำลังจะมีปัญหาอะไรแบบต่างๆเยอะแยะมากมายในชีวิตนะคะ มันก็เหมือนว่าโชคช่วยบุญช่วยนะ ทำให้เรื่องต่างๆมันคลี่คลายไปได้นั่นเองนะคะ ดาวเกตท่านมาช่วยก็จริงนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ตัวคุณน่ะโคจรสัมพันธ์กับภพอริ แสดงว่าคนธนูน่ะชีวิตในช่วงนี้มันจะต้องมีอะไรให้เราแบบท้าทาย แก้ไขนะคะ อุปสรรคปัญหา หนี้สินโรคภัยไข้เจ็บมันเหมือนตัวเราจะต้องเข้าไปสัมพันธ์กับสิ่งนี้อยู่เสมอ แล้วก็ทำให้นะคะในเดือนนี้ดาวเกตท่านเป็นดวงดาวที่ช่วยอะค่ะ เราก็จะกลายเป็นแบบพ่อพระแม่พระของชาวบ้านด้วยเหมือนกันนะ ถึงตอนที่เรามีปัญหาใช่บุญกุศลจะช่วยเราให้แบบอุปสรรคปัญหามันผ่านไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือว่าเราก็เป็นคนช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพื้นดวงอะเกษตรเจ้าเรือนของคุณคือดาวพฤหัส พฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนของครู ครูช่วยอะไรช่วยนักเรียน พระพระช่วยอะไรให้มีสภาพจิตใจที่ดี หมอหมอช่วยคนเจ็บคนป่วยนะคะ หายป่วยนั่นเอง คือพื้นฐานแบบจิตวิญญาณของคุณอะคุณคือคนแบบธรรมะธรรมโมสายขาวผู้ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วพอช่วงเนี้ยดาวเกตมากุมลัคนาอีกอะค่ะ มันก็เหมือนเอาคำว่าช่วยอะบวกสองคูณสองไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครมีปัญหานะคะก็บอกคุณนะคะ แม่พระพ่อพระก็คือราศีธนูนี่เองนะคะ ที่เราจะพร้อมที่จะช่วย support หิ้วแบกนะคะ ภาระของคนอื่นปัญหาชาวบ้านนะคะ คือเรื่องของเรา ทั้งๆที่ตัวเราเนี่ยก็อยู่ในจุดอรินะ แปลว่าปัญหาตัวเองก็มีเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่พร้อมที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยนะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของลูกค้า ลูกน้อง ลูกหลานบริวาร คือขอให้บอกนะคะ เราก็จะพร้อมที่จะเข้าไปดูแลนะคะ หรือช่วยเหลือนั่นเอง ทีเนี้ย อ่ะ โอเค คุณต้องไปช่วยชาวบ้านนะคะ แล้วพอคุณมีปัญหา อ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วย ช่วยคุณกลับนะ เพราะว่าคุณทำความดีไงนะคะ ปัญหามันก็จะทำให้แบบมีทางออกไปได้ แต่ทีเนี้ยจุดหนึ่งที่อาจจะต้องระวังเหมือนกัน เนื่องจากว่าตัวเราอ่ะตกอริ แล้วในเดือนนี้ค่ะ มันจะมีดวงดาวที่โคจรตกอยู่ในภพเสียเยอะนะคะ ก็คือภพอรินะคะ เลขห้า เลขสาม เลขศูนย์นะคะ ภพมรณะ เลขหนึ่ง เลขสี่นะคะ แล้วก็ดาวศุกร์ถึงดาวเสาร์ คือพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก คือมันเหมือนแบบ ต้องบอกว่าคุณปัญหาเยอะจริงๆอ่ะ แต่คุณน่ะบุญช่วยจริงๆนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยมาช่วยเหลือคุณ มีบุญหรือเปล่า ถ้าคุณแบบว่าชีวิตนี้ไม่ค่อยถือศีล เอ่อ ทำบุญเลย อันนี้ก็อาจจะ เอ่อ เกิดเรื่องปุบปับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามาแบบปุบปับฉับไวนะคะ เกิดขึ้นนะ ทำให้เราต้องเข้าไปแก้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของแบบหนี้สินของชาวบ้านต้องเข้าไปแก้นะ ปัญหาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ หรือเกิดขึ้นกันกับตัวเรา อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ ต้องระวังเรื่องของสุขภาพต่างๆ เพราะว่าอาจจะเป็นโรคขี้หมูลาขี้หมาแห้งนะคะ คือเป็นนู่นเป็นนี่มีอะไรเข้ามาแบบเยอะแยะมากมาย แต่บุญกุศลจะช่วยนะ ที่พูดทั้งหมดเนี่ย ถ้าทำบุญนะ ก็แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดี ทีนี้ดาวพุธเป็นจุดสังเกตอีกนิดนึงนะคะ ดาวพุธอยู่ในจุดมรณะเนี่ยนานมากแล้วนะ ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนา แล้วก็โคจรคือเดินหน้าถอยหลังอะค่ะ อยู่ในภพมรณะ ซึ่งภพมรณะมันก็จะเป็นภพที่มีเงื่อนไขอยู่แล้วนะคะ แปลว่ามันเสื่อมลงนะคะ อะไรเสื่อมนะคะ ดาวพุธมาจากภพการงาน การงานมันเสื่อมลงนะคะ มาตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาละ คือมันเหมือนมันเดินหน้าถอยหลัง มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ น้อยอยู่แล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันมากขึ้นนะคะ หรือมันแบบมีการแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอาแน่เอานอนคาดการลำบาก พูดเป็นเรื่องของปัตตานีเหมือนกันนะคะ หุ้นส่วนคู่ค้าคู่ครองก็อยู่ไกลกันนะคะ ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะคะทำงานด้วยกันก็ทำไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยคือมันเหมือนดาวพุธเนี่ยนะคะท่านจะโคจรเป็นปกติแล้วในวันที่สิบสองสิงหาคมถ้าใครเจ็บป่วยนะคะอย่างคู่เราเจ็บป่วยนะคะมันก็จะเริ่มเห็นละว่าเอ้ยตกลงป่วยเป็นอะไรกันแน่เพราะว่าดาวพุธที่ตกอยู่ในจุดมรณะมันเดินหน้าแปลว่าเห็นชัดเจนละอ๋อตกลงเป็นโรคนี้เหรอหรือการงานที่มันมรณะคือมันเสื่อมลงไปเนี่ยอ๋อรู้ละเพราะอะไรถึงเสื่อมตัวไหนไม่ควรขายตัวไหนควรขายลูกค้ากลุ่มไหนควรจะคุยอะไรที่มันไม่ใช่เนี่ยมันจะแบบเห็นเหมือนทรายแล้วว่าเอ้ยอันนี้แหละไม่ค่อยดีไม่ค่อย work แล้วพอเดือนหน้าดาวพุธก็จะโคจรย้ายนะคะเข้าสู่จุดสุภะต่อไปนั่นเอง ในวันที่สิบเจ็ดสิงหาดาวอาทิตย์ย้ายเป็นเกษตรอยู่ในภพสุภะ สำหรับคนธนูนะคะภพสุภะเนี่ยเจอดาวศุกร์กระตุ้นมาตั้งแต่ต้นเดือนนะคะมันก็อาจจะมีเชื้อไฟมาก่อนหน้านี้แล้วที่คุณเข้าไปสัมพันธ์กับภพสุภะนี่แหละนะคะก็คือเจ้านายคุณผู้ใหญ่คุณนะคะหรือเรื่องของความเจริญอะไรบางอย่างที่คุณห่วงหรือกังวลอยู่พอดาวอาทิตย์มากระตุ้นอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะคะอาทิตย์ดวงนี้เป็นเกษตรด้วยแสดงว่ามันจะมีความเข้มงวดชัดเจนมากขึ้นนะคะถ้าพูดถึงเรื่องสุภะเป็นเจ้านายเนี่ยนะคะเจ้านายคุณนะคะก็จะเป็นเกษตราธิบดีคือมีความแบบเป็นผู้นำสูงมีความเป็นตัวของตัวเองสูงแบบชัดเจนมากออกคำสั่งแล้วดาวอาทิตย์เจอดาวศุกร์ด้วยนะคะคือนายเนี่ยเป็นทั้งแบบคนกุมอำนาจเป็นทั้งผู้มีอิทธิพลเป็นผู้มีเงิน คือดวงดาวของนายเราเนี่ยแข็งแรงมากๆในขณะที่ตัวคุณเองเนี่ยนะคะโอเคมีดาวเกตคุ้มภัยนะคะแต่ว่าดาวดวงอื่นๆเนี่ยบางดวงก็สัมพันธ์ดีและสัมพันธ์เสียกับดาวอาทิตย์อย่างอาทิตย์เนี่ยนะคะจะเจอราหูนะเลขแปดเลขสามเลขเจ็ดที่เป็นสีเหลืองเหมือนกันนะคะแล้วก็ดาวศุกร์ด้วยเลยทำให้เหมือนนายของคุณนะคะเขาก็จะมีอิทธิพลในสิ่งที่เขากำลังจะทำคือเหมือนเขากำลังหาผลประโยชน์อะไรบางอย่างอะไรที่มันไม่ใช่ประโยชน์สำหรับตัวเขาหรือความเจริญในออฟฟิศอ่ะเขาอาจจะเลือกที่จะไม่เก็บไว้นะคะอย่างดาวอาทิตย์เนี่ยเจอดาวราหูนะคะราหูอยู่ในภพพันธุนะคะพันธุมาจากสหัชชะอาจจะเป็นแบบเรื่องของสังคมนะอาจจะเป็นแบบเพื่อนร่วมงานเราในองค์กรของเราคนที่เขาแบบไม่ทำตามใจนายอ่ะคอยจะขัดแข้งขัดขานะคะหรือคอยจะมาเป็นปฏิปักษ์เอาแน่เอานอนไม่ได้คนกลุ่มนี้ก็มองว่าอาจจะเอาตัวรอดยากนะเพราะว่ามันเหมือนว่านายของคุณอ่ะเขาจะเป็นคนกำอิทธิพลอะไรบางอย่างไว้นะซึ่งอาจจะเป็นการตัดออกก็ได้นะคะใครที่มีปัญญาปัญหาในองค์กรฝ่ายการตลาดฝ่ายการสื่อสารหรืองบอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ communication อะไรพวกนี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์การตัดออกก็ได้นะคะใครที่ไม่ใช่พวกเดียวกันกับเขานะเขาก็ไม่เอาไว้หรือเป็นการแบบลดสถานะหรือลดเงินเดือนก็ได้นะคะทีนี้อาทิตย์ก็สัมพันธ์กันกับดาวอังคารเหมือนกันนะคะก็มองว่า ลูกค้าคนที่ไม่เอื้อคุณนะคะก็นายอาจจะมีการแบบ reorganize องค์กร ปรับแผนทางธุรกิจ ฝ่ายไหนไม่ work เอาออกนะคะ ลูกค้ารายไหนไม่ใช่นะคะ ก็เอาออกไปนะคะ คือมันเหมือนมันเป็นการปรับเปลี่ยน เพราะว่านายคุณมีอิทธิพลมากๆ ในช่วงเวลานี้นั่นเอง ถ้าพูดถึงเรื่องสุภะเนี่ยนะคะ เป็นผู้ใหญ่ภายในบ้านแล้วกันนะคะ ก็มีบอกไปว่าต้องระวังเรื่องของสุขภาพเนาะของผู้ใหญ่ของเราด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวท่านโคจรอยู่ในจุดมรณะ คือมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอยู่นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ท่านอะโคจรมาเป็นเกษตรคือหายละ หายละตอนนี้อยากที่จะได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ก็จะเป็นผลประโยชน์เรื่องของเงินประกันก็ได้นะคะ ที่อาจจะมีการเรียกร้องนะคะไปนะ แต่ก็มองว่าการเรียกร้องเนี้ยก็อาจจะมีปัญหาได้เช่นเดียวกันนะคะ อาจจะต้องการเอกสารเยอะแยะมากมาย หรือว่าสิ่งที่แบบว่าเสียไปไม่ cover นะคะ หรือแบบว่าการเคลมอะไรต่างๆเหล่านี้มันได้ยอดน้อยกว่าที่เราตั้งใจไว้นั่นเอง หรือถ้าพูดถึงแบบเรื่องของสุภะเนี่ยนะอาจจะเป็นเรื่องของแบงก์ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนสุภะเนี่ยจะสัมพันธ์กับดาวการเงินของคุณนะคะ สุภะก็คือผู้ที่เราแบบไปพึ่งเขาอะนะ ก็จะเป็นแบงก์ก็ได้นะคะ มันเหมือนว่าคุณอาจจะมีเรื่องของการต่อรองอะไรบางอย่าง เรื่องของการกู้หนี้ยืมสินมานะคะ ในช่วงนี้นะคะ แล้วอะค่ะ คุณก็พยายามอย่างยิ่งยวดมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะคะ แล้วพอแบบกลางเดือนตอนที่ดาวอาทิตย์มากระตุ้นอีกนะคะ มันก็เหมือนว่าอาจจะมีการตกลงพูดคุยอะไรกันบางอย่าง แต่อาจจะเป็นการกู้ที่ได้ไม่เต็มจำนวน แต่ก็ถือว่ายังดีนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ถึงไม่ครบนะคะ แต่ก็ถือว่าได้ เพราะว่าดาวอาทิตย์สัมพันธ์กับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ธาตุนะคะ มาจากภพการเงินก็คือ มันก็จะมีบางพวกนะคะ ที่เขาก็สนับสนุนหรือส่งเสริมให้นั่นเองนะคะ แต่ว่าเผอิญว่ามีดาวราหูกับดาวอังคารถึงไงก็คือมันมีอะไรบางอย่างมาขัดขวางนะคะ เช่นบางทีเรื่องของ statement หรือว่าเรื่องของคนค้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้ยอดที่คุณได้ค่ะ ก็อาจจะน้อยลงไปนั่นเอง ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาดาวอังคารย้ายเข้าเรือนคู่ศัตรูมาเล็งลัคนา ในช่วงปลายเดือนนะคะ ดาวอังคารเนี่ยย้ายก่อนนะ วันที่ ยี่สิบหก แล้วตามมาด้วยดาวศุกร์นะคะ ย้ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็เลยทำให้พอช่วงท้ายปักเนี่ยนะคะ ไอ้ปัญหารุมเร้าอุปสรรคต่างๆนานาดวงดาวเขาจะเริ่มแบบกระจายออกกันแล้วนะคะ แล้วการกระจายออกของดวงดาวเนี่ย มันก็จะส่งอิทธิพลถึงลัคนาของคุณที่มีดาวเกตสถิตอยู่นะคะ เลยทำให้อันเนี้ยดาวเกตคือบุญช่วย บุญช่วยมาอย่างชัดเจนละ เพราะเลขสาม เลขแปด เลขหกเนี่ยเขาจะทำมุมกันเป็นจตุสดาย จตุสดายเนี่ยเป็นมุมเกณฑ์ที่เป็นเหมือนเรื่องของความมั่นคงของเราอะค่ะ เพราะว่าดาวเนี่ยไปลอยอยู่ในภพที่มีความสัมพันธ์กับชีวิตมนุษย์นะคะ คือภพตนุ ตัวเราภพปัตตนิคู่ครอง ภพพันธุครอบครัว หรือทรัพย์สินของเรานะคะ ภพกรรมะคือหน้าที่การงาน มันเป็นเรื่องหลักเรื่องสำคัญของชีวิตมนุษย์อยู่แล้วนะคะ ซึ่งทำให้ช่วงสิ้นเดือนคุณต้องเข้าไปสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆมากหน้าหลายตานะคะ คู่ครองการงานทรัพย์สิน ครอบครัวตัวเอง การสัมพันธ์กันแบบนี้นะคะ เป็นการสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีนะ เป็นการเอื้อคุณ เพราะว่าโชคดีที่ดาวที่ลอยอยู่อะค่ะ เป็นดาวที่สนับสนุนหรือส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะ ก็เลยมองว่าไอ้ที่คุณฝ่าวิกฤตต่างๆนานามาเนี่ยนะคะ บุญช่วยจริงๆแล้วค่ะ ในช่วงปลายเดือนนั่นเองนะคะ ก็คือคุณก็จะได้รับมุมจตุสนัยนี้ทำให้เกิดเรื่องของความมั่นคงในหน้าที่การงานครอบครัวทรัพย์สินคู่ครองนะคะ ซึ่งดาวอังคารท่านจะมาก่อนนะคะ อังคารมาอยู่ในภพปัตตนิอะค่ะ ก็เลยทำให้มันเหมือนมันมีเรื่องบางอย่างที่จะต้องทำ มันเป็นอะไรที่จะต้องขยับอังคารคือการเคลื่อนไหวอะค่ะ ต้องขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเรื่องของครอบครัวเรื่องของการงานต้องมีการ active ต้องมีการแบบเดินทางนะ หรือว่าคู่ของเราก็จะแบบว่าทะมัดทะแมงขยันนะคะ ทำนู่นทำนี่มีการทำอะไรบางอย่างร่วมกันกับคนในครอบครัวกับคู่รักนะคะ เป็นการสนับสนุนส่งเสริมไปอยู่ในทิศทางที่ดี แล้วตัวเราอ่ะก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลทุกคนนะคะ เพราะว่าดาวเกตเนี่ยท่านสนับสนุนทุกดวง ก่อนหน้านี้ดาวเกตอยู่ในเรือนพฤหัสใช่ไหมคะ สนับสนุนแต่อยู่ในจุดอริเพราะว่าคอยแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านนะคะ ไปยุ่งวุ่นวายเรื่องของแบบปัญหาชาวบ้าน แต่คราวนี้พอสิ้นเดือนนะคะตัวเราค่ะก็จะเข้าไปสัมพันธ์กับดาวราหูคือภพพันธุนะคะ ก็คือเข้าไปช่วยคนในครอบครัวละนะคะ แล้วแบบทำมันอย่างสุดๆนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินของมีอะไรให้ต้องแบบทำอะไรบางอย่างร่วมกันเนี่ย คือทำเต็มที่นะคะ เพราะว่าจะเกิดราหูเต็มองค์นะคะ ดาวเกตก็สัมพันธ์กับดาวอังคาร แฟนเรานะคะ คู่ค้าเราอยากจะไปไหนนะ ไปไหนไปด้วย เดี๋ยวช่วยไปเป็นเพื่อนนะ คุณเขาอยากจะทำงานควงกะ อยากจะขยันสักเท่าไหร่นะคะ อยากจะโชว์อะไรเนี่ย เราก็จะคอยแบบ support เขาเสมอเลยนะคะ ส่วนดาวศุกร์เราอยู่ในภพการงานเนี้ยค่ะ ก็จะเหมือนว่าเราจะแบบพยายามวางแผนเรื่องของงานของเราอะ ทำงานของเราให้มันดีที่สุด อาจจะเป็นงานในลักษณะของการแบบเดินสายประชาสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หรือทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรามันออกมาในรูปแบบที่ที่สวยงาม หรือมีการวางแผนที่ดีในเรื่องของการงานนะคะ ก็คือแบบเหมือนตัวเรามีหน้าที่ช่วยแบบทุกสิ่งในช่วงแบบปลายเดือนนี้ แล้วมันเห็นชัดเจนว่าการที่คุณช่วยอ่ะ มันไม่ใช่ช่วยแต่เรื่องที่เขามีปัญหาไง มันเป็นการช่วย support จริงๆอ่ะ ให้ไปอยู่ในทิศทางที่มันควรจะเป็น ก็เลยมองว่าช่วงสิ้นเดือนก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะสำหรับคนธนูค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน อี พี อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ